มันขดอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ เส้นเลือดอุดตันทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้เราอะแขนขาเราอ่อนแรงเดินไม่ได้ใช่ไหมคะติดเตียงมาสองปี
ค่ะ ค่ะเดินไม่ได้ สองปี
พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเราไม่สามารถเดินได้สองปีแล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เราติดเตียงความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
หงุดหงิดนะ
หงุดหงิด
เราอยากไปอ่ะ แต่มันไปไม่ได้ไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เราอยากไปตรงนี้ อ่ะสมมติว่าเราอยู่ในห้องเนี่ย อยู่ในห้องนานๆอ่ะ
ค่ะ
มันอุดอู้นะ
อือฮึ
อยู่ในห้องอ่ะ
ค่ะอือฮึ
เราก็อยากจะมานั่งตรงนี้นอนตรงนี้ มันมาไม่ได้อ่ะ ช่วงช่วงติดเตียง แล้วทานเองได้แต่ออกไปที่ครัวไม่ได้
อือฮึ อืม เดินไม่ได้ออกไปเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เพราะลูกอะยกมาให้เราในห้องเลย
ยกมาให้ในห้อง การอาบน้ำลูกก็พาเข้าห้องน้ำ
อ่า ค่ะ เป็นภาระเขา
อืม
ทุกอย่าง
ตอนนี้เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราช่วยเหลือตัวเองได้ มันเป็นยังไงบ้าง
เราช่วยเหลือตัวเองได้ คือว่าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ให้เขามาเป็นภาระให้เรา
อืม
เมื่อก่อนนี้พูดนั่นๆเลยนะ
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำเองไม่ได้
อือฮึ
เขาก็ซื้อกระโถนมาให้เรา
อืม
เช้ามาเขาก็เอาไปเท เอาไปล้างให้อย่างดี
อือฮึ อืม
อย่างนี้ แล้วพอตกเย็นเขาก็เก็บมาให้เราอะไรแบบนี้
ค่ะ อือฮึ
แล้วพอเราก็ อืม เราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อือฮึ
เราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องหาหนทาง
อือฮึ อือฮึ
ให้พ้นภาระกับลูก
อืม แต่ณวันนี้จากที่เราเคยรู้สึกว่าเราเคยเป็นภาระ ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ไปตอนนี้เป็นภาระไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นแล้วนะคะ
ตัวนี้ดีมากเลย
อือฮึ
ดีมากเลยอะ ลูกยังถาม แม่ ไม่ใช้ไม้แล้วเหรอ
อืม
ไม่ใช้แล้วมันเกะกะ
เค โอ เนี่ยค่ะ ที่เขาเริ่มค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เริ่มมาจากตอนแรกที่ใช้ไม้สี่ขาค่ะ
ค่ะ
คือต้องใช้อันนั้นตลอดแล้วต้องคอยคอยดูเขาด้วยอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วพอมาตอนหลังก็เริ่มดีขึ้น ก็เปลี่ยนจากสี่ขาก็มาเป็นเขาเรียกอะไรไม้กระเท้ายาวๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม้เดียว
ใช่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพยุงเดินแต่ก็ก็คอยจับเขาอีกข้างหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ อือฮึ
แล้วพอมาตอนหลังปุ๊บเขาก็มาเริ่มปล่อยไม้ แต่ก็คอยเดินประกบเขานะ
อือฮึ
แล้วก็คือถ้าเกิดนี่คือให้ให้เขาจับเราอ่ะ เราไม่จับเขา เขาจะรู้หลักของเขาเองแล้วพอตอนหลังเขาก็เริ่มปล่อยเองเขาก็เดินได้เองอย่างที่เห็นนะคะ
วันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ คุณป้านะคะยังจะมาเดินโชว์ด้วยเนาะว่าสามารถกลับมาเดินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าเดินโชว์นิดนึงค่ะ
แล้วแต่แม่เลยค่ะ
อ่ะอยากเดินโชว์อ่านี่นะคะ คุณป้านะคะ สามารถกลับมาเดินได้นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เดินโชว์ได้อย่างแข็งแรงมากๆค่ะ
กินวันละสองเม็ด
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราทานตามที่ตัวแทนแนะนำ
พอพอเราพอเรากิน กินไปแล้ว
ค่ะ
เราโอบเข้านี่ได้ นี่เข้านี่ได้อ่าเริ่ม
อ่าเริ่มมีเรี่ยวแรงในการโอบตัวเองได้
แรงมันมาเลยอย่างเงี้ย
อืม เรารู้สึกได้เลยใช่ไหมคะว่าเรากินแบบเนี้ยแรงเรามาเลย
ใช่ ใช่ แล้วพอเรากิน
ค่ะ
กินไปสองเม็ดตลอดเลยทีนี้
ค่ะเช้าเม็ดเย็นเม็ด
สองเม็ดตลอดใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า พอเรากิน กิน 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 กินไป หืม เอาแรงมาจากไหนเนาะ
เออ รู้สึกเลยใช่ไหมคะว่ามันกระปรี้กระเปร่ามีแรงมากขึ้น
อ่า ใช่
อืม ค่ะ
ก็ว่าอืมเดี๋ยวก่อนนะ เราก็ถือไม้แต่อันเนี้ยไม่ได้ถือแล้ว
ค่ะ
แต่มากิน เค โอ กล่องที่สี่
อือฮึ
นะ
ค่ะ
กล่องที่สี่ กล่องที่สี่แล้วเราก็มาเดินเนี่ยเดินแถวๆเนี้ย
ค่ะ
แดดร่มๆนะเดิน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  แต่เอาไม้อะไม้กระเท้าอันหนึ่งอะแขวนไว้ตรงนี้
อือฮึ
อ่าแขวนไว้ก็เออจะเดินอยู่แค่นี้แหละแต่ไม่รู้อะไปนู่นเลย
ค่ะ อืม
เดินออกไปนู่นเลย
เออ เดินออกจากบ้านไปเลย เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
รู้สึกว่า อ้าว มีแรงมาจากไหนไหมคะ
ก็นึกอยู่นะก็นึกอยู่นะ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นอืม ค่ะ
ทำไมข้าเดินออกมาตรงนี้ได้วะ
เออนะคะอือฮึ
ก็นึกอย่างเงี้ยเออ ทำไมข้าเดินออกมาตรงนี้ได้วะ
ค่ะ
ไปนู่นน่ะหลังที่หกนู่นหลังริมนู่นน่ะ
อื
ถึงหลังริมนู่นเลยอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
พอยืนสักพักหนึ่งเพื่อนก็ถามเอ้า ยายตึงหายแล้วเหรอเดินได้แล้วเหรอ
เออ เพื่อนบ้านตกใจเลยใช่ไหมคะ เพราะเขารู้ว่าเราเป็นอะไร
อ่า
รู้ว่าเราเดินไม่ได้มา
ใช่ใช่
สอง ปีวันนี้เราเดินโชว์เขาเลย
ใช่
เขาก็เลยถาม
เขาเห็นไง
แล้วคุณป้าบอกเขาว่าไงคะ?
เขาบอกไปได้อ่าไปทำยังไงมาล่ะถึงได้เดินได้เขาว่าอย่างเงี้ย
อืมค่ะ แล้วบอกเขาว่าไงทานผลิตภัณฑ์ตัว
แล้วเราก็เลยบอกเขาบอกเรากินตัวเนี้ยเรากินเค
อืม
โอ
ค่ะ
ฮะไม่รู้จักเลย
อืม
เอาก็ตัวเองไม่ได้เล่นโทรศัพท์เนาะเราเล่นโทรศัพท์นี่
อ๋อค่ะอืม ๆ
เราก็ไปเจอตัวนี้ในโทรศัพท์เราก็สั่งเขามากิน
ค่ะ อือฮึ
แล้วถึงได้เดินอย่างนี้
อืม